หมึกย่างไม้ละ10 บาทจ้า ขายดีค่ะ
พี่เปิ้ลคะแล้วรายได้ต่อวันนี้ได้ประมาณเท่าไหร่คะ
4,000 5,000ค่ะ ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์หน่อยก็จะดีมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะรบกวนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเปิ้ลนะคะ
พิกัดอยู่ที่ไหนคะ
ตำบลมาบตาพุดค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
ขายตั้งกี่โมงถึงกี่โมงคะ
อยู่ตรงหน้า108ช็อปขายตั้งแต่บ่าย3 โมงถึง3 ทุ่มค่ะ
เปิ้ลปลาหมึกขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ
มีอะไรบ้างคะที่พี่เปิ้ลขายอยู่
ที่ขายดีสุดก็จะเป็นไข่ค่ะ
ค่ะ
ไข่แล้วก็หนวดจ้ะ
ค่ะ
รองลงมาก็เป็นคางหมึกแล้วก็ปากหมึกจ้ะ
ค่ะทุกอย่างนี่ทำเองหมดไหมคะ
ทำเองหมดเลยค่ะ
ตอนมาทำปลาหมึกนี่ทำยากไหมคะ
ตอนแรก ๆ ไม่เข้าใจก็ยากอยู่ค่ะทำไปทำมาก็ชินทำง่ายขึ้นมากเลยค่ะ
เทคนิคการทำให้ปลาหมึกขาวสวยสะอาดมีไหม